สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง สิ่งรอบตัวเรานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันดังภาพนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะที่คุณครูนำมาให้ดูเป็นแผนภาพเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สำหรับสิ่งมีชีวิตนะคะจะเคลื่อนไหวได้ แต่สิ่งไม่มีชีวิตจะเคลื่อนไหวไม่ได้นะคะ อาจจะแตกต่างกันตรงนี้นะคะ ระหว่างเคลื่อนไหวได้กับเคลื่อนไหวไม่ได้ ต่อมาสิ่งมีชีวิตนะคะ ต้องการอาหารและน้ำ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ข้อสาม สิ่งมีชีวิตจะมีการหายใจ ข้อสามของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะไม่มีการหายใจ ต่อไปข้อสี่ สิ่งมีชีวิตจะขับถ่ายได้ ข้อสี่ สิ่งไม่มีชีวิตจะขับถ่ายไม่ได้ ข้อห้า สิ่งมีชีวิตจะเจริญเติบโตได้ ข้อห้า สิ่งไม่มีชีวิตจะเจริญเติบโตไม่ได้ ข้อหก สิ่งมีชีวิตจะมีการสืบพันธุ์ได้ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่นะคะ ส่วนข้อหก สิ่งไม่มีชีวิตจะ สืบพันธุ์และออกลูกหลานมีลูกไม่ได้นะคะ ข้อเจ็ด สิ่งมีชีวิตจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า และข้อเจ็ด สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หน้าสิบเก้า ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว หน้าสิบเก้านะคะ หน้าสิบเก้า ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าจัดจำแนกสิ่งมีชีวิต กับสิ่ง ไม่มีชีวิต โดยระบายสีเขียวในภาพสิ่งมีชีวิตและระบายสีแดง ในภาพสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ แล้วนำชื่อที่กำหนด เขียนในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ ภาพที่หนึ่งคือ ภาพที่หนึ่งมีชื่อว่าอะไรคะ ภาพที่หนึ่งมีชื่อว่าต้นไม้ใช่ไหมคะต้นไม้ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตคะ อ่า ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะว่าเขาสร้างอาหารได้เอง เขามีการต้องการอาหาร มีการเจริญเติบโตนะคะ เราก็จะระบายสีเขียวนะคะ ต้นไม้เราระบายสีเขียว เราก็ ถ้าเป็นสิ่ง ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิต ระบายสีเขียว เราก็ระบายสีเขียว ต่อไป หนึ่งจุดสอง รถยนต์ใช่ไหมคะ เราก็เขียนลงไปรถยนต์ รถยนต์ รถยนต์เป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่รถยนต์เคลื่อนที่ได้ เหมือนสิ่งมีชีวิต ก็คือเราเติมน้ำมันแล้วมันมีคนขับนะคะ มีกลไกในการเคลื่อนที่ แต่มีลักษณะไม่ครบเจ็ดลักษณะตามที่เรา เรียนมาเมื่อสักครู่นะคะ จึงเป็นสิ่ง ไม่มีชีวิต เพราะรถยนต์ไม่ได้เจริญเติบโต ไม่ได้สืบพันธุ์ มีลูกมีหลานนะคะ ส่วนรถยนต์เราก็ระบายด้วยสี แดงนะคะ ถ้าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตระบายด้วยสีแดง นักเรียนก็ระบายสีแดงนะคะ สำหรับข้อ หนึ่งจุดสาม ช้างนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต นักเรียนก็ระบายได้เลย ภาพที่สี่ โทรทัศน์ ทำเองนะคะ ครูไม่ได้ทำให้ดูนะ ครูยกตัวอย่างแค่สองข้อ ภาพที่ห้า หมอน ภาพที่หก ร่ม ภาพที่เจ็ด ก้อนหิน ภาพที่แปด ลิง ภาพที่เก้า ผีเสื้อและภาพที่สิบนะคะ กระรอกนะคะ ต่อไปนะคะ หน้าต่อไปนะคะ เปิดเลย หน้าที่ยี่สิบนะคะ หน้าที่ยี่สิบ ให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายถูก ใน ลูกแอปเปิลใต้ภาพ ที่ถูกต้องนะคะ สิ่งใดต้องการอาหารและน้ำ วัว วัวต้องการอาหารและน้ำไหมคะ อ่าวัวต้องการอาหารและน้ำใช่ไหมคะ อาหารของวัวนั่นก็คือหญ้าใช่ไหมคะอ่าติ๊กถูก เรือต้องการอาหารและน้ำไหมคะ เรือไม่ต้องการอาหารและน้ำเราก็ไม่ติ๊กนะคะ ตุ๊กตาต้องการอาหารและน้ำไหม อ่านักเรียนก็ ดูเองนะคะ ต่อมา ข้อ สองจุดสอง สิ่งใดสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ อ่าจักรยานตอบสนองต่อสิ่งเร้าไหม โรงเรียน เด็ก อ่าสิ่งไหนตอบสนองต่อสิ่งเร้า นักเรียนก็ติ๊กเลยนะคะ ครูไม่เฉลยนะข้อนี้ ข้อยี่สิบอ่าหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ สองจุดสาม นะคะ สิ่งใดเจริญเติบโตไม่ได้อ่าสิ่งใดคะที่เจริญเติบโตไม่ได้ ม้าลาย หุ่นยนต์ ต้นไม้ สิ่งไหนเจริญเติบโตไม่ได้ก็ติ๊กเลยนะคะ สองจุดสี่ สิ่งใดต้องการอาหารและเคลื่อนที่และเจริญเติบโตได้ ปลา หรือรถไฟของเล่นหรือเครื่องบินนะคะ นักเรียนก็ติ๊กเลยสิ่งที่ต้องการอาหารเคลื่อนที่ได้เจริญเติบโตได้นะคะ ต่อไปข้อ สองจุดห้า สิ่งใดสามารถสืบพันธุ์ได้ลูกมีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ ภาพที่หนึ่งช้างปูนปั้น ภาพที่สองม้า โยก ภาพที่สามเสือนะคะ สิ่งใดที่สืบพันธุ์แล้วมีลูกมีหลานได้ นักเรียนก็ติ๊กถูกเลยนะคะ ต่อไปหน้าที่ ยี่สิบสอง ข้อสามอ่ะข้อสามเขาบอกว่าสำรวจและรวบรวมลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตแล้วเขียนลักษณะของสิ่งมีชีวิตให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ ซึ่งลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตเขาเอามาให้นักเรียนครบทั้งเจ็ดข้อแล้วนะคะอ่ะครบทั้งเจ็ดข้อเลย แต่ลักษณะของสิ่งมีชีวิตอ่ะยกตัวอย่างให้แค่สองข้อนะคะ นักเรียนก็ไล่เลยข้อที่หนึ่งสิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตไม่อ่าเคลื่อนไหวไม่ได้ ข้อที่สองสิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการอาหารและน้ำ แสดงว่าสิ่งมีชีวิตมีลักษณะตรงข้ามก็คือ อ่าต้องการ ต้องการ อาหาร อาหาร และน้ำ นะคะ นักเรียนก็เขียนเลย อ่ะ ต่อมาข้อที่สาม สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการหายใจ ส่วนข้อที่สาม สิ่งมีชีวิตคืออ่า อ่า มีการหายใจนะคะ เมาส์ปากกาครูอาจจะเขียนไม่ค่อย อ่า ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่า ครูยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะคะ ครูเพิ่งซื้อมาใหม่ ต่อมาข้อที่สี่ ขับถ่ายไม่ได้ สิ่งไม่มีชีวิตขับถ่ายไม่ได้ ต่อไปสิ่งมีชีวิตแสดงว่าตรงตรงข้ามคือ อ่า มีการขับถ่ายนะคะ อ่า มีการขับถ่าย ข้อที่ห้า สิ่งไม่มีชีวิตเจริญเติบโตไม่ได้ แสดงว่าข้อที่ห้าของสิ่งมีชีวิตคือเจริญเติบโตนะคะ อ่า มีการเจริญเติบโต ข้อที่หก สืบพันธุ์และมีลูกหลานไม่ได้ แต่ข้อที่หกของสิ่งมีชีวิตคือสืบพันธุ์ได้ ลูกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ อ่า ข้อนี้ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ ข้อนี้คือตอบสนองต่อสิ่งเร้า แสดงว่า อ่า ตรงข้ามกัน อันนี้คือ ตอบสนอง ต่อสิ่งเร้า อ่า ที่เรียนมาเราก็จะรู้จักแล้วนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ